ล,ล,ล,ล <laughs> มึงกินโคตรโหดอ่ะกูยอมรับเธออันนี้แม่งยังกินเรียบร้อยนะตอนแรกมันจ้วงหนักกว่านี้ตอนไม่ถ่ายคลิปเลย <laughs> มึงกินเรียบร้อยทำไมวะมึงกินแบบตะกี้นิ่หนังมึงเกิดอะไรมาวะเกิดกูกินเกิดกูเจอที่หลังนี่ดูดเยอะดูดเยอะ Đuột bọn má. Quá rồi à? Arche. Không biết <laughs> ให้ดูป้ายโรงเรียนด้วยป้ายโรงเรียนป้ายโรงเรียนไอยาลูกคือเราเสียชื่อคูณโลนตอนกินมา้ากเติมียร่นะอย่างเงี้ยอร่อยเดี๋ยวไปกินทีหลังคนนี้เขาชื่อนายกันตภิษณ์นะครับนามสกุลอะไรวะยาวิราชยาวิราชโคตรหาตสมมติบบแบบ กินนี่แม่สองมอมนี่จะได้สามพบของอร่อยตะเกียหายไปแล้วเฮ้ยดิ้นเย้เป๊เป้าไปขโมยกินของอร่อยตะเกะยบมีหลับเย้เป๊ะมากเนี่ยของอร่อยของอร่อย ไม่มีเอ้ยมันมีเว้ยม,มีอยู่มึงไม่เอาไปดูหรออันนี้แล้วโหดูจักจานกูนะเนี่ยสามพบจริงๆนายคนนี้